สวัสดีครับทุกคน ช่วงนี้แอดมินก็พยายามจะหาข่าวสารเกี่ยวกับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศการฝึกซ้อม บรรยากาศหลังการฝึกซ้อม บรรยากาศช่วงเวลาพักผ่อนได้หมดเลยครับ ขอเพียงแค่มี เพื่อมาให้ผู้ชมแฟนคลับช่อง Hot Volleyball ได้ติดตามข่าวสารนะครับ และหลายคนนะครับคิดถึงบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีแอดมินก็ลงคลิปเรื่อยๆนะครับ หาดูได้นะ เช่นเดียวกันกับคลิปนี้ครับ เมื่อบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีได้เปลี่ยนทรงผมใหม่นะ เป็นทรงผมที่แบบน่ารักมากๆ ทรงผมนี้ต้อนรับ VNL 2024 ไปดูทรงผมใหม่ของบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีกันเลย
걸 보니까 보니까 니까 니가 따라라라라리 널 보고 있으면 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah. 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it. 따라라라라리.
เป็นอย่างไรกันบ้างทุกคนทรงผมใหม่ของบุ๋มบิ๋มถ้าทรงนี้ไปแข่งจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ทุกคนชอบไหม คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าแอดมินมีข่าวสารของนักกีฬาคนไหนในชุด VNL 2024 นะครับ แอดมินก็จะอัปเดตให้ได้รับชมกัน กดติดตามช่อง Hot Volleyball ไว้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ